ก้าวหน้าของชีวิตเขาอะค่ะ
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง บุ๋มบัสติกไส้อายนั่นเองนะครับส่วนนี้เราจะมาป่วนคนใน map จุดพักเอ้ยไม่ใช่มันชื่อ map สาราพักใจหรือพักใจผมไม่รู้อะ แต่เราจะมาป่วนด้วยชุด SpongeBob นี่เองนะครับ นี่นะทุกคนคนไหม เนี่ยเนี่ย อ่ะโดน
เปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อที่จะให้ได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะนะคะ
นี่นะ นี่นะ
ถ้าคุณเลือกที่จะไม่สนใจเขานะคะบอกได้เลยว่า
ยันนะ
เขาก็
นี่นะครับ ทุกคนเห็นไอ้บงหัวตรงตรงหัวนี่ไหมซึ่งไอ้หัวเนี่ยผมจะพยายามที่จะให้มันเป็นหัวร่องหนนะแต่มันเป็นไม่ได้อะ ทุกคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่ซื้อหัวร่องหนไปเลยนะโอ้โห ตังค์ผมจะไปมีเพื่อนผมบอกตังค์ผมทุกวันนี้ยังไม่มีพอจะกินเลยนะครับ ซึ่งนะซึ่งนะเราจะมาป่วนคนกันนะ จะพักใจปะ เราไปเข้าแมปกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เรามาเราเราเข้าแมปมาแล้วนะ เราไปป่วนใครก่อนดีนะครับ
action อะไรไม่แสดงความรู้
ใครก่อนดีนะ
ไม่ถาม นะคะไม่
ใครก่อนดีวะ
ว่าเขาคิดถึงประมาณนั้นนะคะ
เฮ้ยเอาตรงเอาคนตรงนู้นก็ได้นะ เอาตรงนู้นเลย วะ
แต่เขาไม่มีคุณ
ไปเอาคนตรงนู้นกัน
ดูหงอยเหงาเศร้าสร้อยยังไงก็ไม่รู้นะคะปกติเนี่ยต้องมีคุณคอยโทรจิกแล้วอะ
หนูอย่าบอกใครนะ ให้มันเป็นความลับพอได้ไหม
อ่านี่นะ
ร้านนี้เธอเคยกินไหมเพราะเธอรู้ไหมว่าอร่อยนะกินเหล้าดูหนังกันไหมเพราะเธอรู้ไหมว่าสนุกนะเธอขนาดนั้นกูขนาดเดินดีๆระวัง
เปิดไม่ได้วะ
ตอนนี้ก็ตื่นเล่นนะเก็บคนเดียวให้ไปส่งไม่ค่า
เปิดไม่ได้งั้นผมขอนี่นะ
ฉันอยากจูบเธอฉันอยากเจอ
ผมขอสวัสดีเขาก่อนนะ
โอเคเลยมันเป็นความลับของเราทั้งสองคน เป็นความลับของเรานั้นรู้กันสองคน
เต้นแล้วกัน
วันไหนฉันว่างจะไปหาเธอไม่ต้องกลัวฉันมีเบอร์อะไรได้ฉันไลน์ไปหา
โหอันนี้ไม่ตอบเลยอันนี้ไม่ตอบ ไปคนอื่นก็ได้นะคน ไปคนอื่น เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราไปเอางั้นเดี๋ยวเราไปคนอื่นกันนะครับ นี่นี่มีคนจูจีกันตรงนี้ด้วย มี Robux มี Robux หรือไม่ โอเคเลยวะ พิมพ์เลยสวัสดีครับ นี่นะ มา ครับ อืมนี่นะ
เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่มากๆเลยนะคะไพ่เดทขึ้นมาตรงนี้เนี่ย
ดีดีครับ โอ้โห
ก็มีความเป็น soulmate กันอะ นะหรือว่าตัว
นี่พี่มิเลียทำอะไรครับ
ยังไม่งอนะรอก่อน
มีปัญหา
โอเคสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ
มีปัญหาอะไรวะ
ไม่ใช่
อ่านะครับ คุยกับพี่สาว ปัญหาอะไรครับผมจำได้นะ คุยกับคุยกับพี่สาวนะครับ พี่สาวพี่สาวครับ อือหือ แค่แบบโอ้โหท่าเต้นท่าพูดเล่น อันนี้ โอ้ย โคตรแบบ ตึงเกินนะ ฉัน โดดเดี่ยว เออโดดเดี่ยวก็ไม่เป็นไรมีเราอยู่ ทำยังไง เอองั้นก็ จะไปสนเขาทำไมเหรอเออ จะไปสนทำไม เขาแค่ผู้หญิงแบบตัวนึงๆอ่ะอือ ตัวนึงๆจะไปสนเขาทำไม
คุณอาจจะมีปัญหากันนะ
พี่ชายเท่านั้น
คุณกำลังพยายามจะ
เออมันคืออะไรวะ
จากคนที่คุณคิดถึงอยู่ นะคะแล้ว
ใช่เท่านั้นเออ
ที่จะ หักห้ามใจอ่ะคือไม่อยากติดต่อไม่อยากรับรู้เรื่องราวของเขานะคะหรือว่าคุณพยายามที่จะหลบหน้าเขานะคะ
เขามันก็ตึงเกินเลย
เออ ไม่คุยอ่ะพยายามที่จะไม่พูด
ที่อะไรจะบอก
เหมือนไม่อยากเห็น อะไรที่เกี่ยวข้องกับ
บอกเลยวะ
เลยนะคะ ตอนนี้หมอเห็นว่าคุณรู้สึกเสียใจ คุณรู้สึกผิดหวังนะคะแล้วคุณก็รู้สึกเจ็บนะคะกับความสัมพันธ์ นี้นะคะกับคนคนนี้ที่คุณคิดถึงเขาอยู่นะคะ ถามว่า คนที่คุณคิดถึง เขาพยายามที่จะก้าวไปข้างหน้า พยายามที่จะ move on ไปข้างหน้า นะคะเพราะเขาเองก็เสียใจ เลย นะคะเรื่องราวตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันอาจจะมีในเรื่อง สำหรับใครที่
สปาเล็บตัวดำเลย โอโอราเคิลทารอตสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ
เฮ้ย
เป็นคลิปของคน
มันจะทำ
ผ่านมาเจอ
มันจะทำอะไรของมันนะโดน เดี๋ยวได้ขึ้นหลังคนด้วย
รอคอยอยู่ หรือรอคอยความรักทางไกลรอคอยงานใหม่นะคะภายใน สามถึงสี่ เดือนนี้ค่ะคุณจะได้
คือแบบ
พบโอกาสคุณจะได้เดินออกมาจาก
เปิดไม้ด้วยนี่เปิดไม่ได้ครับ
ค้นพบศักยภาพของตัวเอง
เปิดไม้นี่
มีกัลยาณมิตรเข้ามาช่วยเหลือ
เปิดไม้
เข้ามาช่วยแบ่งเบางานคุณค่ะ
เข้าไปจะเปิดไม้เอาไว้แล้ว
ต้นงานใหม่ๆคุณจะได้เริ่มต้นรักความ สำเร็จครั้งใหม่จากพรอันประเสริฐ
อืมอืมเล่นให้ลงเลยนะ
มีโอกาสที่คนทางไกลจะ
หาลงกันแล้วกัน
ชีวิตคุณนะคะ
ทำอะไรมาเนี่ย
พยายามอย่างหนักในการที่ทำให้คุณอยู่ในชีวิตเขาค่ะ การงานของคุณจะได้รับการ
ทำอะไรอ่ะ
ผลตอบแทนอย่างมั่นคงมั่งคั่ง มากมายมหาศาล พิมพ์รับคำทำนาย แปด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  นะคะ
นอนเอ้ยแปลกๆเอ้ย
ค่ะอย่าลืมกด
นอนเลยนี่เฮ้ย
แชร์เป็นกำลัง
นอนต้องนอนด้วยเหรอ
คลิปนี้เป็นคลิปของคนที่ผ่านมาเจอ
ต้องนอนด้วย
ห้าลัคนาราศี
แปลกๆนะเนี่ย
เงินเปล่งประกายออร่าเศรษฐีคนมีเงินออกสุดๆทำให้คนที่เก็บเงินเก่งในช่วงนี้ ก็จะยิ่งมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นไปอีก จนถึงสิ้นปีนี้ก็ไม่มีทางลำบาก แต่อย่าลืมแบ่งให้ดี เอาไว้
โอ้โหก็แปลกจริงเหรอ
เพลินๆก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ห้าลัคนาราศีดวงการเงินเจิดจรัสบุกลุกหนุนให้มีเงินเก็บดุลมีให้ใช้จนถึงสิ้นปี ได้แก่ลัคนาราศี
โหดูดิ ดูมันทำกับผมดิทุกคนนี่ เสียชื่อเสียงหมด
ลัคนาราศีพิจิกหากตรงกับ
ไปละ เสียเสียงหมด
ท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ ห้าลัคนาราศีดวง
ไม่มีปัญไม่มีปัญหาคือแบบโอ้โหมันเดินมาหาผมแล้วก็อะไรเนี่ย อื้อหือหาได้คนเดียวเอง งั้นเราไปหาคนอื่นดีกว่า อันนี้คือมันแบบมันไม่ทำอะไร มันมันจะเอาผมเลย นี่นะ นี่นี่นี่เจออันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยตึงๆ อันเนี้ยเอออันเนี้ย พิมพ์ไปเลยสวัสดี
ในธุรกิจ ในการทำงานของเราในวันนี้ เนาะปรับอารมณ์ไม่ได้นะคะเพราะว่าวันนี้อาจจะเป็นวันอีก
สวัสดีไปเลย
คุณอาจจะได้มีโอกาสจะได้รับโอกาสจากการ
นี่สวัสดี
ช่องทางการเงินที่ดี เนาะไพ่เดอะซันไพ่ของความสุขไพ่ของความรุ่งเรืองไพ่องค์ของโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต
ไม่ตอบเลยอืม
การเงินดี
อืม ตอบเลย อืมไม่เป็นไรนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะซึ่งหาใครไม่ได้เลย จริงๆอ่ะไอ้ที่ผมตัดนั่นอ่ะ ผมหามาหลายคนแต่ไม่มีใครตอบผมเลยเว้ย งั้นสำหรับวันนี้ก็ See you again ครับ เจอกัน คลิปหน้า คลิปหน้าจะ แต่งตัวเป็น เออ เย็นเกียนต่อแล้วกัน ผมไม่รู้นะ ทายเอาแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็ See you again สำหรับคลิปนี้ก็ see you again นะผม คลิปไม่ปิดนะครับ ไป ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะบุยบุย see you again.